สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับ เอ็ค อุบล คนก้นครัวครับผม ก่อนที่ไปรับชมก็ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับผม สวัสดี เช้าวันอาทิตย์วันหยุดครับผม มื้อนี้หยุดครับ ก็เลยพา เจ้าแสงมณีกับ น้อง ฟ้าครามกับฟ้ามน ออกมา จิกหญ้าเล่นครับ นี่ครับ เพื่อจะให้เพิ่น ได้มีพื้นที่ ย่างเล่นออกกำลังกายช่วงเช้าๆครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ จะอยู่ในกรง พื้นที่ บ่ใหญ่ปานใดครับก็ ให้เพิ่นได้ออกกำลังกายยามเช้าๆมื้อละเทื่อครับ ก็สิเฮ็ดให้เพิ่น มีสุขภาพแข็งแรง ร่าเริงครับ บ่เครียด เบิ่งเจ้าแสงมณีครับ ก็ไก่แจ้สีเบญจรงค์เป็นไก่แจ้ สีไทยที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติครับ ช่วงนี้ผมก็ เริ่มเพาะไข่ทดลองเพาะไข่ครับ แบ่งออกเป็น2ชุด อีกชุดหนึ่ง ว่าจะให้แม่เพิ่นฟักครับ เพราะว่าชุดที่ให้แม่ฟักตอนนี้มี4ฟองครับ ส่วนอีกชุดหนึ่ง ผมเอามา ออกมาฟักตู้ครับ แต่ว่าตู้เป็นการ เฮ็ดขึ้นมาเองครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิ ผ่านหรือบ่ผ่านครับก็ต้องรอเบิ่งครับ เดี๋ยวว่างๆสิมาเฮ็ดคลิป ให้เบิ่งครับ การเฮ็ดตู้ฟักไข่แบบง่ายๆด้วยงบประหยัดครับ ลงทุนบ่เกิน100บาท ว่าสิเห็นผลหรือบ่เห็นผลครับ นี่ครับ เมื่อเพิ่นได้ พอได้ออกกำลังกายก็ แข็งแรงมีความ กระปรี้กระเปร่าครับ นี่น้อง อันนี้ฟ้าครามกับฟ้ามนครับ ชุดนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ อาจจะบ่แม่นสายประกวดครับ แต่ว่าฟอร์มก็ถือว่าสวยงาม ขาสั้น ปีกลากดิน หางคู่กะรวย กะรวยตั้งครับ หางคู่ เป็นเลี้ยงแบบสวยงามครับ บ่แม่นสายประกวดครับ คู่นี้ ชุดนี้ครับ แต่ว่าอนาคตก็อยากได้แบบลูกสายประกวดครับ เพื่อจะได้เอามาไว้พัฒนาต่อยอดความสวยงามและความน่ารักของไก่แจ้ไทยเฮานี่ครับ ตอนนี้กำลังติดต่อขอซื้อขาวหางดำอยู่ครับ เข้ามาอีกคู่หนึ่งครับ เป็นลูกน้อยครับ กำลังสั่งจองอยู่ครับ เป็นของสายประกวด เป็นพ่อแม่พันธุ์ติดรางวัลครับ ก็เลยอยากมาไว้เลี้ยงครับ ไก่แจ้ก็เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่าย กินเก่ง น่ารักดีครับ ใช้พื้นที่เลี้ยงบ่หลายครับ ที่ผมเฮ็ดคอกใหญ่ๆ กั้นไว้แบบนี้คือกันหมาครับ เพราะว่าอยู่นี่มีหมาน้อยอีกสองตัวครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนครับ เพื่อตอนเผลอครับ หรือบ่ได้นั่งเฝ้าจั่งซี้ครับ เผื่อหมาหลุดออกมา ก็สิเฮ็ดให้ไก่ตกใจได้ครับ นี่ ครับ